สวัสดีตอนเช้ากันเพื่อน พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูนะครับเช้านี้ก็พาเพื่อน ลงมาดูทุเรียนอีกเช่นเคยครับผม หลังจากที่ฝนตกหนักนะครับในคืนนั้นนะตกทั้งคืน ก็เว้นมาประมาณสามวันนะครับ เว้นมาสามวันนะครับแล้วก็ วันนี้ให้น้ำนะครับให้น้ำไปสิบห้านาที นะเริ่มต้นสิบห้านาทีก่อนนะครับเพราะว่าความชื้นในดินยังมีอยู่นะครับ ความชื้นในดินยังมีเยอะอยู่นะครับก็มาดูรุ่น หางแย้ไหมนะครับหางแย้ไหมดอก บานหมดแล้วนะครับต้นนี้ ดอกเริ่มบานหมดแล้วนะครับ นะครับดอกไหนที่โดนฝนนะครับดอกไหนที่โดนฝนก็จะร่วงนะครับทุกคน นี่ครับก็จะร่วงนะครับดอกไหนที่โดนฝนก็คือการผสมเกสรไม่ติดในคืนคืนนั้นนะครับ แล้วก็ มาดูลูกทุเรียน ก็ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของ ประมาณสี่สิบกว่าวันนะครับสี่สิบวัน นะครับ สี่สิบวันนี้ก็คือแบบอยู่ในช่วงวิกฤตอยู่นะครับ นะครับเพราะว่า ใบ ใบเริ่มมานะครับ สถานีต่อไปก็คือยอดอ่อน ยอดอ่อนเริ่มไหลนะครับ เนื่องจากได้รับน้ำฝนนะครับอย่างต่อเนื่อง ทำให้ยอด เริ่มไหลออกมานะครับ ช่วงนี้นะครับยอด ยังไม่ดึงอาหารนะครับ เรามาลุ้นกันในช่วงของ ยอดกลางนะครับยอด มันกลางมันเพสลาดเนี่ย มันจะดึงอาหารจาก ต้นไปเยอะนะครับจะทำให้ ต้นเสียพลังงานเยอะนะครับ ก็จะมีผลกระทบกับลูก ในช่วงของ ใบกลางนะครับช่วงนี้ เป็นหางปลาทูอยู่นะครับยังไม่น่าห่วงนะครับ อีกสักระยะหนึ่งนะครับพอใบกลางแล้วก็ มันจะมีผลต่อลูกนะครับทุกคน ลุ้นกันว่าปีนี้จะมีลูก ทุเรียน ให้แขวนที่ต้นหรือเปล่านะครับทุกคน มาลุ้นมาเอาใจช่วยช่องเกษตร ไทภูนะครับ สวนทุเรียนของช่องเกษตร ไทภูก็อยู่ ที่ อีสานตอนบนนะจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็พิกัดก็บ้านกกตูม ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ มีประสบการณ์นะครับปีที่แล้วก็เคยให้ลูกติดลูกมาแล้วนะครับหวังว่าปีนี้เขาจะ สามารถเลี้ยงลูกดูแลลูก ได้ อีกปีหนึ่งนะครับ ระยะห่างแย้ไหมนะครับ ลูกไหนที่ผสมไม่ติดนะครับมาเขย่า แล้วก็จะร่วง นะ ลูกที่ผสมไม่ติดเดี๋ยวเขาก็จะร่วงเองนะครับทุกคน ทุกๆเช้าจะมาเขย่า เขย่าให้ ดอก ที่ไม่สมบูรณ์นะ ให้มันร่วงลงไป นะครับ มีสองรุ่นนะครับต้นนี้ปล่อยไว้สองรุ่นนะครับ เพื่อ รุ่นแรกไม่อยู่นะครับ รุ่นหลังอาจจะอยู่นะครับทุกคนเอาใจช่วย สวนทุเรียนช่องเกษตร ไทภูด้วยนะครับ ปีนี้จะได้เห็นลูกติดลูกหรือเปล่า ก็อีกสักประมาณ สามเดือน ช่วงสิงหาครับช่วงสิงหา น่าจะได้ชิมผลผลิตนะถ้าเขาอยู่รอดนะครับครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ เนี่ย กิ่งนี้ห้าลูกนะครับ ลูกยัง เสมออยู่นะครับลูกยังเดินเสมอนะครับ ถ้ามีลูกไหนที่พัฒนาช้าก็จะแต่งออกนะครับ แต่ตอนนี้ลูกเขาเสมอ เสมอก็เลยแบบเอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อน กิ่งนี้ห้อยสามลูกนะครับห้อยสี่ลูกหล่นไปหนึ่งลูกนะครับ หล่นไปหนึ่งลูก ด้านบน สามลูกนะครับกิ่งนี้สองลูกนะครับ กิ่งบริเวณยอดจะพัฒนาดีกว่านะครับจากที่สังเกตนะครับ เนี่ยกิ่งติดติดโคนจะพัฒนาช้านะครับ จะโตช้านั่นเองครับ กิ่งที่ใกล้ยอดนะครับใกล้ยอด บริเวณนี้จะโตไวนะครับโดยเฉพาะลูกนี้ ทรงสวยโตไว มีโอกาสที่จะ ติดนะครับ ยังไงต้องผ่าวิกฤตใบอ่อนไปให้ได้นะครับช่วงนี้ถ้าเรา ผ่านใบอ่อน ใบเพไปได้นะครับทุเรียนยังไม่ร่วงอันนี้คือทุเรียนเรารอดแน่นอนนะครับ นี่ครับวิกฤตช่วงนี้ก็คือ ช่วงแตกใบอ่อนนะครับที่ชาวสวนเขากลัวนักกลัวหนานะครับ เพราะเป็นช่วงที่จะ ถีบลูกทุเรียนของเราหรือดอกทุเรียนของเราร่วงได้นะครับ ช่วงวิกฤตใบอ่อนนะครับ ถ้าผ่าน ยอดอ่อนชุดนี้ไปได้นะครับ ผล ทุเรียนรุ่นแรกที่สวน ติดแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าติดแน่นอนถ้าผ่าน ยอดชุดนี้ไปได้ถ้าเขาไม่ร่วงนะครับถ้าเขาไม่ร่วง ก็คือ โอกาสต่อไปนี่ ติดแน่นอนนะครับติดแน่นอนนะครับสำหรับ ลูกชุดนี้นะครับ ถ้าผ่านใบอ่อนชุดนี้ไปได้นะครับยังไงก็ เราจะช่วยให้ผ่านด่านไปได้นะครับด่านใบอ่อน กำลังแตกนะครับ เราก็เติมอาหารเติมอาหารเขาให้พอนะครับเร่งใบให้แก่ ให้ไวที่สุดนะครับเติมอาหาร นะครับเติมอาหารที่ใบนะครับ แล้วก็เติมอาหารที่ลูกนะครับ เติมบ่อยๆนะครับเติมบ่อยๆเพื่อให้อาหารเพียงพอต่อลูกนะครับที่จะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงดอกนะครับเลี้ยงใบนะครับ เนี่ยมาดูต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ แขวนไว้สองลูกนะครับแขวนไว้สองลูกนะครับ ใบไม่น่าเป็นห่วงนะครับต้นนี้ เพราะใบเพิ่งแก่ เพิ่งตันนะครับแต่ก็ นิ่งนอนใจไม่ได้นะครับยอดสามารถไหลได้ตลอดเวลานะครับ เนื่องจากได้รับน้ำฝนแบบ หลายวันติดนะครับ นี่ครับต้นนี้แขวนไว้สองลูกนะครับ ต้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับแต่ ปีนี้ดอกไม่ค่อยไม่ค่อยมานะครับดอกไม่เยอะนะครับเป็นต้นสาวนะครับต้นนี้ ยังไม่เคย ติดลูกติดดอกนะครับ ปีนี้ปีแรกสำหรับต้นนี้นะครับก็ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับลุ้นให้ติดลูก ลุ้นให้แขวนลูกนะแขวนลูกให้อยู่นะครับ เพื่อปีหน้าจะได้แบบออกดอกเยอะๆนะครับปีนี้เอาประสบการณ์นะครับต้นนี้ นะครับอีกต้นหนึ่งก็สองลูกครับรุ่นเดียวกันนี่สองลูกนะครับ สองลูก แล้วก็มีดอกรุ่นสอง แบบประปรายนะครับไม่เยอะไม่เยอะนะครับ นะครับสอนลูกสองลูกด้านบนนะครับ นะครับต้นนี้ต้นละสองลูกสองลูกนะครับ ปีแรกเหมือนกันนะครับต้นนี้ ที่จะได้ ติดดอกติดลูกนะครับ ปีแรกนะครับ อ่ามาลุ้นกันนะครับต้นนี้ก็ต้นใหญ่ด้วยนะครับ สอง ต้นละสองลูกนะครับสองต้นนี้เป็นทุเรียนสาวปีแรกนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งยังยังไม่เป็นลูกนะครับ จะเป็นดอกนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นดอก นี่ครับ ก็ปีนี้ก็มีลุ้นด้วยกันสี่ต้นนะครับ มีลุ้นด้วยกันสี่ต้นนะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งเป็นดอกนะ ดอกก็บานยังไม่หมดนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเล็กที่สุดนะครับ เออเป็นดอกนะครับลุ้นกัน ลุ้นให้แขวนลูกให้ได้นะครับต้นนี้ ก็ประมาณนี้ทุกคนพาเพื่อนมาดู สถานการณ์ยอดไหลนะครับ ทำได้แค่ส่งนะครับ ลักษณะนี้คือกดไม่อยู่แล้วนะครับกดยอดไม่อยู่แน่นอนนะครับเพราะยอดไหลเป็นหางปลาทูแล้วนะครับ เพื่อลดการแย่งอาหาร เผื่อว่าลูกของเราจะรอด จากการ โดนแย่งอาหาร นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืม กดติดตาม กด Subscribe ช่องเกษตร ไทภูเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ